สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ วันนี้จะมา unbox นะครับ มาเปิดกล่องนะครับ พอดีผมได้สั่งซื้อตัว เครื่องตัดหญ้าแบบ ไร้สายนะครับ แบบใช้แบตเตอรี่นะครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบดูนะครับ แล้วก็มาลอง รีวิวดูว่าที่ซื้อมาเนี่ยมันใช้งานได้เป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีผมมีปัญหาเรื่องเครื่องตัดหญ้าตัวเก่า ซึ่งมันใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงนะผมใช้มาซื้อมาตัวนั้นซื้อมาประมาณ เกือบ10 ปีแล้วนะครับช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าคาบูมันจะมีปัญหานะครับ ผมก็ได้ทำการถอดล้างแล้วก็เปลี่ยนไปทีนึงแล้วนะครับ มันไม่เหมือนของแท้ของเขานะครับ ก็ของที่ คาบูที่เปลี่ยนมันก็คือ มันก็ใช้งานได้เป็นประมาณปี2 ปีมันก็มีปัญหาอีกแล้วก็คือ ตัวที่น้ำมันนะครับน้ำมันไม่ค่อยขึ้นเร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับ จะให้แม่บ้านอะไรเงี้ยเขามาช่วยตัดเขาก็อาจจะบอกว่ามันหนักเกินไป ลองหาซื้อตัวเบาๆหน่อย แบบว่าแบบใช้งานได้ในครัวเรือนแบบเด็กก็ตัดได้อะไรเงี้ยผมซื้อตอนนี้นะครับ ราคา 1,120 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดูว่ามีอะไรบ้างในนี้นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าแบบ ไร้สายนะครับ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับไร้สายก็คือใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ผมจะเปิดกล่องแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ3 วันนะครับ ก็เขามาส่งเมื่อวานนี้นะครับ พอดีช่วงเย็นๆก็เลยไม่ได้มารีวิว วันนี้ตอนเช้าก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่า แล้วก็จะใช้งานให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ได้มานะครับ คู่มือนะครับ คู่มือเป็น ใบ รับประกัน เนาะ มันใบรับประกันนะครับ ซึ่งก็มีคู่มือ การประกอบเครื่องนะครับ ดูเป็นไกด์ไลน์นะครับ ชิ้นนะครับ ผมสั่งซื้อจาก Lazada นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้มีแบตเตอรี่ให้2ก้อนนะครับ แบตเตอรี่ให้2ก้อนนะครับ เดี๋ยววางไว้ข้างหน้านี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ มีด้ามจับนะ ตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนนะครับ เป็นใบเลื่อยวงเดือนขนาด 5 นิ้วนะครับ แล้วก็มีตัว อันนี้ไม่รู้ว่าตัวอะไร เดี๋ยวต้องดูคู่มือก่อน แต่ก็จะมีประแจบล็อก น่าจะเบอร์8นะครับ1ตัว ตัวนี้เป็นใบเลื่อยขนาดเล็กนะครับน่าจะประมาณ5นิ้วนะครับ โอ้มีอะไรหลายอย่างนะครับแล้วก็มีที่ครอบกันใบนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับตัวมอเตอร์ตรงนี้แล้วก็มีด้ามยาว นะครับด้ามยาว นี่ผมเอากล่องลงกันแล้วกัน นี่นะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นด้ามยาวซึ่งน่าจะสามารถยืดได้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอา พลาสติกตัวนี้ออกก่อน นะ ผมจะ ถอดออกแล้วก็จะใช้งานเลยนะครับ ถอดปาดออกเลยแล้วกันนะครับ นะครับก็จะมีอย่างนี้นะครับเป็นตัวมอเตอร์ ซึ่ง สภาพก็เป็นของใหม่นะครับดูแล้วก็เป็นของใหม่นะครับใช้งานการยืดก็น่าจะยืดได้นะครับกดน่าจะมีกดล็อกตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอย่างนี้หรือเปล่า นะครับดันไปข้างหน้าดันไปข้างหน้ายืดได้อ๋อยืดได้ สามารถยืดได้ สุดแล้วหรือเปล่า นี่สุดแล้วประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักเมตร น่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ดูแล้วน่าจะประมาณเมตรหนึ่ง แบตเตอรี่เขาให้มา2ก้อนนะครับเป็นแบตเตอรี่ 13,000 มิลลิแอมนะครับ เป็นแบตเตอรี่ 13,000 มิลลิแอม ตัวนี้เป็น36 T โวลต์นะครับ36 T โวลต์ที่เขาเขียนไว้นะครับ แบตเตอรี่ 36 T โวลต์ก็คือน่าจะเป็น36 โวลต์นะครับ 13,000 มิลลิแอมนะครับ แบตเตอรี่ก็ นี่นะครับใส่ตรงนี้ ถ้าจะดู น่าจะมีตัวล็อก นี่นะครับเสียงไม่แรงมาก ตัวสวิตช์นี้ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ต้องกดตัวด้านข้างนี้ก่อนนะครับไม่งั้นบีบไม่ลงนะครับจะมีตัว มันก็เป็นตัวปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับจึงจะ ต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็บีบ ดูลักษณะไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะครับ หรือว่ามันยังไม่ติดใบมีดก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาประกอบใบมีดกันนะครับ ตัวนี้สามารถหักมุมได้นะครับนี่ สามารถ ปรับองศาได้นะครับ ปรับองศาการตัดการอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเราอาจจะอยาก ยังไงล่ะ ตัดพวก รั้วตัดอะไรเงี้ยนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็สามารถหดได้ หดได้ก็คือดันไปข้างหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ดันอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบสั้นๆอย่างนี้ ดูไม่น่าจะแรงมากนะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาไปชาร์จแบตก่อนนะ ผมว่ามันน่าจะแบตไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะให้ ไปชาร์จไว้ก่อนนะครับ ว่าก้อนหนึ่งเนี่ยสามารถ ตัดได้ นานไหมนะครับ ชาร์จตัดชาร์จตรงนี้นะ แล้วก็จะเอาไปชาร์จ นะครับ ตัวนี้เขาจะยึดตรงนี้นะ จะหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับ หมุนตัวนี้ออกก่อน แล้วก็จะยึด นี่ มันน่าจะประมาณไหน อย่างนี้เนาะนะครับ แล้วเราก็จะล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ล็อกไว้ ให้แน่น ราคา 1,120 บาทนะครับ ที่ผมซื้อมา รวมส่งแล้วพอดีมันได้ส่วนลด ส่งฟรีนะครับ ก็ได้ส่วนลด 40 บาท นะครับ ก็ เอามาหักเป็นส่วนลดก็ได้เหลือเป็น 1,000 กับอีก 80 บาทนะครับ 1,080 บาท ซึ่งถือว่า ถ้าใช้งานได้ ยังไงเดี๋ยวมาดูการใช้งานอีกทีหนึ่งว่าจะคุ้มกับราคาที่ซื้อไปไหมนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ผมก็จะ ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัว มันจะมีปัจจัยให้นะครับ ไม่รู้ใส่ตัวไหนก่อน นี่นะครับ มีปัจจัยบล็อกให้นะครับ ในการ เปลี่ยน อันนี้น่าจะเป็นใบ ตัดอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นพลาสติก เราจะใช้ตัวนี้ก่อนเนาะในการ มันจะมีล็อกของมันนะครับ มีล็อกในการที่จะเข้าไป ตรงนี้นะครับเพื่อเราจะป้องกันตัวป้องกัน หญ้าหรืออะไรที่ไม่ให้กระเด็นใส่เรานะครับ ใส่วางตามบล็อกนี้ก่อน ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนให้มันตรงล็อกมันจะล็อกพอดีนะครับ ก็จะได้ล็อกพอดีประมาณนี้นะครับก็จะตรงล็อกพอดีหมุนนิดนึงก็จะพอดีตรงป้องกันของเรานะครับ กับพวก ต้นไม้ต้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตัวป้องกันไม่ให้ พวกใบมีดนะครับ สัมผัสกับพวกต้นไม้โดยตรง แต่พวกหญ้าพวกอะไรก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ นี่น่าจะป้องกันได้นะครับ ต้องใส่ใบมีดให้ถูกทางก็คือไปด้าน นี้โอเค แล้วก็ เอาส่วนของตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปมันจะเป็นบล็อกนะครับ เป็นลักษณะบล็อกก็คือใส่กับหัวน็อต นะครับ นี่ ส่วนของตัวนี้ก็ ใบมีดใส่เลยนะครับ แล้วก็แหวน ใส่แหวนเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน ตัวปิดนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะ โอเคนั่นแหละ แต่พอดีว่ามันจะล็อกยังไงนะเนี่ย นี่นะครับ ได้ละ จะประมาณนี้นะครับ นี้ก็จะมาลองทดสอบ กันดูนะครับ ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาจะทดสอบดูหญ้าหน้าบ้าน เพราะว่าไม่ได้ตัดมาน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับหญ้าก็ยาวขึ้นหน้าฝนนะครับ ก็ เลยได้โอกาสนี้นะครับ ทดสอบตัว เครื่องตัดหญ้าแบบแบตเตอรี่นะครับ แบบไร้สายนะครับ ก็คือเราจะใช้งานได้แค่ไหนหนักแค่ไหนนะครับ ผมจะใช้แค่ใบตัว ใบเหล็กตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ตัดได้ ในส่วนของหญ้าที่มันค่อนข้างจะต้นแข็งหน่อยนะครับ ส่วนใบ วงเดือนตัวนี้อาจจะเอาไว้ตัดกับพวก กิ่งไม้เอาไว้ใช้กับพวก เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนมันจะใช้ได้ง่ายกว่ากันนะครับ เดี๋ยวไปดูทดสอบกันดูนะครับ หมุนได้ไหมเนี่ย มันมีตัวป้องกันอยู่ข้างหน้าอยู่นะ มันไม่ให้มันโดน ก็ประมาณนั้นแหละ เอาแค่ตรงเหล็กชนนะพอ
ไอ้ใบมันไม่กว้างไง
ใบมันเล็กมันจะทำให้ช้าหน่อย ใบมันแค่
ถึงจะทำได้ไง
ฮะ
ถึงจะจับได้โอเค
เอาไม่เอาให้เสร็จอ่ะ
จะไปซื้อหัวอาหาร
เอาจะไปแล้วเหรอ ครับผมก็ได้ทำการลองตัดหญ้าหน้าบ้าน ส่วนหนึ่งนะครับ ก็แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนะครับ ถ้าชาร์จเต็มๆก็น่าจะได้ประมาณ 30-40 นาที นะครับ ก็ผมลองดูแล้วก็ถือว่า พอใจในระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถือกับดีมากนะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบบน้ำมันนะครับ แบบ เครื่องยนต์ Honda ของผมนะครับ เครื่อง4จังหวะของผมนะครับ ตัวนั้นมันจะ ตัดได้เร็วกว่านะครับ และก็แรงกว่า แต่ตัวนี้เราเหมือนกับว่าเราเอามาเพื่อใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ตาม หญ้าที่ไม่ยาวมากนะครับ ก็ ใช้งานได้สมกับราคานะครับ ประมาณ ราคา 1,120 บาทนะครับ อันนี้ก็คือเป็นราคาที่เขาขายในเว็บ Lazada นะครับ ผมก็ได้ซื้อมานะครับผมจะทำลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเข้าไปดูก็ไปศึกษาดูได้นะครับ ก็สมกับราคานะครับ ที่ซื้อในระบบ Lazada Shopee ก็เพราะว่าป้องกันพวก มิจฉาชีพนะครับ บางที ซื้อของจากพวกแพลตฟอร์มที่เป็นมาตรฐานอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรับประกันนะครับ รับประกันคืนสินค้าภายใน 7 วัน อันนี้ก็ไปดูเงื่อนไขของ สินค้าว่าตรงตามที่เราต้องการไหมตามที่ โฆษณาไว้ไหมนะครับ ถ้าไม่พอใจเราก็สามารถคืนได้นะครับ แต่ สภาพสินค้าต้องยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็คือเราดูแล้วว่ามันไม่เหมือนกับที่โฆษณาไว้นะครับ ก็ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ของผมก็ที่ซื้อมาเพราะว่าแม่บ้านเขาบอกว่าเขาอยากได้แบบเครื่องตัดหญ้าแบบ ง่ายๆนะไม่ต้องหนักมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพวก ตัว เครื่องตัดหญ้าแบบนั้นเขาก็จะไม่อยากตัดนะครับ เพราะมันหนักผมก็ตัดทีผมก็ต้องได้เหงื่อท่วมตัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันหนักเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มัน ใช้น้ำมันนะครับ ก็ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ ต้องคอยซื้อน้ำมันมาเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นประหยัดน้ำมันก็จริง แต่ว่าเราเติมทีแล้วก็ต้องตัดให้เสร็จนะครับ ก็อย่างน้อยก็ต้องประมาณสัก 30-40 บาทนะครับ ค่าน้ำมันแต่ละครั้งในการตัด นะครับ อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบบ แบตเตอรี่นะครับ แบบ เขาเรียกว่าเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายเนาะ ซึ่ง ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก็ผมให้คะแนนนะครับ ประมาณ7 คะแนนเต็ม 10 แล้วกันนะครับ ความแรงของแบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ได้ประมาณสัก 30 นาทีนะครับ ผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับแต่ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็ ตัดหญ้าหน้าบ้านก็เสร็จล็อกหนึ่งเล็กๆนะครับ ก็ประมาณสัก พื้นที่ไม่เยอะนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวในเรื่องของ เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็ ได้เครื่องตัดหญ้าตรงนี้มานะครับ ก็เลยมาลองรีวิวให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมได้รับชมกันนะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของทุกๆท่านนะครับ ที่อาจจะมองหาเครื่องตัดหญ้าแบบนี้อยู่นะครับ ก็พิจารณาดูนะครับว่าเหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่า ถ้าผมใช้ผมอยากใช้แต่ตัวเป็นเครื่องยนต์มากกว่านะครับ ตัวนี้มันอาจจะทำให้ใช้เวลานานเกินไปในการตัดนะครับ แต่ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือมันไม่มีเสียงดังมากมารบกวนนะครับอีกอย่างหนึ่งการหญ้าที่กระเด็นก็ไม่ค่อยแรงนะครับ เพราะว่าคือใบตัดของเขาเนี่ยมันมีขนาด 5 นิ้ว เองนะครับ ก็อาจจะตัดได้ช้านะครับ แล้วก็ความแรงก็อาจจะไม่แรงเท่ากับเครื่อง ยนต์นะครับ ก็ทำงานได้ล่าช้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าไปเจอตัวหญ้าที่มันเป็นเครือเป็นเถาอะไรพวกนี้มันก็จะติดดูแล้วก็น่าจะปลอดภัยกว่าเครื่องตัดหญ้าแบบเครื่องยนต์ไม่แรงมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เราก็ไม่เหนื่อยมากนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อยแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ